ขอสวัสดีเหล่าชาวเพนกวินตัวน้อยทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทุกคนเห็นไลฟ์ล่าสุดของผมไป ทุกคนก็น่าจะพบความแปลกใหม่ของไลฟ์นะครับ เพราะเนื่องมาจากว่าผมได้เปลี่ยนโปรแกรมไลฟ์เรียบร้อยแล้ว แต่อาจถ้าทุกคนไม่ชอบผมก็จะกลับไปใช้อันเก่า ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบอะไรก็บอกได้นะครับ แล้วก็ ตัวละคร วี ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ถ้าทุกคนสงสัยว่าเขาคือใครนะครับ ก็สังเกตสไปเดอร์แมนครับ ข้างๆสไปเดอร์แมนนะครับ เขาคือคนนั้นครับ ใช่ครับแวนดีลิสเองครับ ผมคือแวนดีลิสเองครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดใครไม่ชอบแอปไลน์ตัวใหม่ของผม ที่ผมใช้ก็สามารถบอกได้ เดี๋ยวผมกลับไปใช้อันเก่าให้ แต่ส่วนตัวผมชอบอันใหม่นะ มันดูดีดี เพราะเนื่องจากว่าผมไปเจอมาระหว่างการ เอ่อ ทำงานครับผม เนื่องจากว่าหาข้อมูลไปเรื่อย แล้วก็เจอแอปไลน์นี้เข้า และซึ่งก็เลยลองศึกษาดูว่ามันใช้ยังไง แล้วก็เอาไปลองไลฟ์จริงให้ทุกคนได้เห็น ว่ามันโอเคไหม กับการใช้งาน ในไลฟ์อาจจะแบบมาเห็นแบบบางครั้งมันไม่ค่อยเปิดปากนะครับ คือเนื่องมาจากว่า คือผม เสียงเบาครับ มันเลยไม่ค่อยได้ยิน แต่ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ผมก็จะ เอาตัวละครวีของผมมาให้เห็นแบบนี้บ่อยๆนะครับผม ทุกไลฟ์อาจจะทุกไลฟ์นะครับ บางไลฟ์อาจจะไม่มีให้เห็น แต่ผมจะพยายามเอาตัวละครวีออกมาทุกไลฟ์ ถ้าใครชอบนะครับก็ บอกได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าชอบ ตัวละครวีของผม <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ